ขอบคุณครับต่อไปท่านรังสิมันต์ โรมเชิญครับ
เรียน ท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อก้าวไกล สำหรับในญัตติเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการ แสดงความคิดเห็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ บรรยากาศที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเห็นภาพในข่าว ต้องยอมรับว่าบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ซึ่งต้องยอมรับต่อไปว่ามันเลยไปจากสถานการณ์แห่งความเป็นจริงอย่างมาก ผมเข้าใจครับผมเข้าใจว่าท่านทั้งหลาย จะมีความรู้สึกต่อเรื่องนี้ต่างๆนานา แต่หากเราไม่พิจารณาเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะ ด้วยจิตใจที่มั่นคง สิ่งที่ท่านทั้งหลายกำลังร่วมกันสร้าง คือการสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัว ซึ่งหลักฐานสำคัญ ว่าการสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัว ได้เกิดขึ้นนั้น ก็คือการทำร้ายร่างกาย ที่เกิดขึ้นต่อกลุ่มนักเคลื่อนไหว โดยเกิดขึ้นต่อหน้าตำรวจ เกิดขึ้นต่อหน้าสื่อมวลชน เกิดขึ้นต่อหน้าธารกำนัน เกิดขึ้นกลางเมืองหลวงที่คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเต็มไปหมด ท่านประธานครับ และจนถึงวันนี้ หลังจากมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เท่าที่ผมเช็คข่าวล่าสุด เช็คจากข่าวนะครับ ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดี กับผู้ที่ก่อความรุนแรงดังกล่าวเลยแม้แต่น้อย ท่านประธานครับในการขับรถติดตามขบวนเสด็จ ของ คุณตะวันและเพื่อนๆซึ่งเกิดขึ้นในวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หากเราพิจารณากันอย่างละเอียดนะครับ เราจะพบว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างใจเย็นเป็นอย่างมาก การควบคุมสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยท่าทีเช่นนี้ ทำให้สถานการณ์ไม่ลุกลามบานปลาย เป็นวิธีการควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมและมีวุฒิภาวะ สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ได้เกิดขึ้นจริง ซึ่งผมเชื่อว่าหากกลุ่มนักเคลื่อนไหวมีความพยายาม กระทำบางอย่างที่มากกว่าที่เราเห็น อย่างการบีบแตรอย่างการขับรถจี้ท้ายเนี่ยหากมันมีมากกว่านั้น ผมก็เชื่อว่า ตำรวจ ที่รักษาความปลอดภัย ก็คงจะมีมาตรการที่มากขึ้น เพื่อรักษาความปลอดภัยให้บรรลุผลให้ได้ และหากเราพิจารณาต่อไป ด้วยวิธีคิดตามตัวบทกฎหมายที่มีอย่างพรบการถวายความปลอดภัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับตามมาตราห้าประกอบมาตราเจ็ด เราก็จะพบว่ากฎหมาย ได้ให้อำนาจอย่างกว้างขวางและเพียงพอที่จะรักษาความปลอดภัยได้อยู่แล้ว กฎหมายไม่ได้กำหนดอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่กฎหมายได้อนุญาตให้ผู้มีอำนาจสามารถที่จะใช้ดุลพินิจในการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง ทั้งหมดที่ผมพูดมา ก็เพื่อจะบอกว่า วันนี้สิ่งที่เราต้องมีคือสติ แน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้น ของบรรดากลุ่มนักเคลื่อนไหว หากมันมีการกระทำที่มันมีความผิดจริงตามกฎหมายเรื่องนี้เข้าใจครับ ถ้าจะว่ากันไปตามกฎหมายเข้าใจ แต่ถึงที่สุดหากจะมีการปรับใช้กฎหมายสิ่งสำคัญที่มากไปกว่านั้นก็คือมันต้องมีการใช้อย่างโปร่งใสได้สัดส่วนกับความผิดที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งคำถามสำคัญก็คือวันนี้ความผิดดังกล่าวกับกฎหมายที่กำลังปรับใช้นั้นได้สัดส่วนหรือไม่ซึ่งผู้มีอำนาจต้องเป็นผู้ที่ตอบคำถามนี้ หากมิเช่นนั้น มันก็จะกลายเป็นความขัดแย้งใหม่ เป็นความขัดแย้งที่อาจจะลุกลามบานปลายและไม่จบสิ้น ปัญหาเดิมยังไม่แก้ปัญหาใหม่กำลังจะมา ท่านประธานครับ พูดกันอย่างตรงไปตรงมา ผมรู้สึกผิดหวัง กับท่าทีของนายกรัฐมนตรี ท่านไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีของบ้านเมืองนี้ การพูดว่าผมและคณะรัฐมนตรีไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง และขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อปกป้องสถาบัน แปลว่าอะไรครับ ผมฟังท่อนแรกนะครับ เกือบจะดีครับ แต่ท่อนต่อมา ที่ฟังไปแล้วผมไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่า ท่านกำลังเรียกร้องให้มีการใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด กับผู้ที่ก่อความรุนแรงเลย ราวกับว่าท่านโอเคท่านไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงแต่ท่านไม่ได้เรียกร้องให้มีการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ก่อความรุนแรง เช่นนี้แล้วเราจะปกครองบ้านเมืองกันอย่างไรครับ คำพูดแบบนี้ จะกลายเป็นการเขียนเช็คเปล่า ให้กับผู้ที่ใช้ความรุนแรง หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผู้นำ ควรจะปฏิบัติจริงๆหรอครับ ผมอยากให้พวกท่านทั้งหลายที่กำลังทำหน้าที่ที่สำคัญ ก่อนพูดอะไรลองถามตัวเองก่อน ว่าที่พูดไปนั้นเนี่ย พูดไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมา หากเราถอยไปสักนิดนะครับ เราไปย้อนดูสักหน่อยนะครับ การกระทำของกลุ่มนักเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ พวกเขาก็พยายามนำเสนอวิธีการอย่างสงบครับ ในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เราอาจจะเห็นเขาตั้งคำถามหลายๆคำถามที่เสียดแทนจิตใจของคนในสังคม ผ่านการให้คนติดสติ๊กเกอร์ เราอาจจะไม่ชอบวิธีการที่เขาใช้ เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่เขาถาม แต่เราต้องยอมรับว่าการตั้งคำถามและติดสติ๊กเกอร์แม้อาจจะทำให้คนบางคนปวดร้าวในจิตใจ แต่ในความเป็นจริงพวกเขาไม่ได้ลงมือทำร้ายใครครับ เขาทำแบบนี้อาจจะเพราะที่ผ่านมาเรากำลังทำหน้าที่ในสภานี้ไม่ดีพอ เราไม่สามารถที่จะเอาบทสนทนาที่เกิดขึ้น บนท้องถนนเข้ามาสู่สภาและพูดแทนพวกเขาได้ เราอาจกำลังล้มเหลว แล้วปล่อยให้พวกเขาต้องไปดิ้นรนหาวิธีการกันเอง และสิ่งที่ตามมาคือการบังคับใช้กฎหมายนิติสงคราม ทำให้คนที่รณรงค์ผ่านการถามด้วยสติกเกอร์กลายเป็นต้องใช้วิธีการอื่นเพื่อทำให้
ท่านประธานครับ
ครับ
ประเด็นของพวกเขาถูก
ท่านประธานครับ
ครับ
สนใจ
ครับขออนุญาตครับมีผู้ประท้วงครับ ประท้วงข้อไหนครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมเกชาศักดิ์สมบูรณ์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ขออนุญาตท่านผู้ประท้วงและผู้อภิปรายครับว่าท่านอภิปรายนอกประเด็นนอกญัตติที่ท่านเอกรัฐพร้อมพันธ์ได้เสนอไปเกี่ยวกับเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยเพียงเท่านั้นนะครับ นี่ท่านเอาไปรื้อเรื่องทั้งหมดมาเลยทั้งของคดีทั้งรูปทั้งภาพทั้งอะไรท่านก็ปล่อยให้มีภาพเหล่านั้นออกมาด้วยนะครับขอท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยครับ
ครับ ก็ญัตติแนวทางการ เข้มงวดนะครับในการใช้กฎหมาย นะท่านท่านโรม เอาเอาอยู่ในประเด็นหน่อยนะครับเอาเชิญต่อ
ให้ให้ผมชี้แจงสักนิดนึงได้ไหมครับท่านประธานครับอย่าเพิ่งจับเวลานะครับ ผมกำลังจะชี้แจงจริงๆผู้ที่ลุกประท้วงนะฮะเขาต้องบอกท่อนไหนของผม ที่ไม่อยู่ในญัตติ ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เรากำลังพูดถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยถูกต้องไหมครับแต่มาตรการรักษาความปลอดภัยต้องอยู่บนความเป็นจริงและสิ่งสำคัญคือต้องมีสติฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้พูดถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและสติเราจะรักษาความปลอดภัยได้อย่างไรครับ เรียนด้วยความเคารพครับท่านประธานครับเป็นข้อมูลครับให้ท่านประธานได้วินิจฉัยเพราะอาจจะมีผู้ประท้วงได้ประท้วงอีกครั้งนะครับ
เชิญครับต่อ
ท่านประธานครับ วันนี้เราเห็นสัญญาณ ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ ของการสร้างความหวาดกลัว กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสปปส โพสต์ข้อความปลุกปั่นในโซเชียลมีเดีย ว่าจะเชือดไก่ให้ลิงดู เก็บคุณตะวันที่อายุ ยี่สิบ ปีเป็นคนแรก ขู่ฆ่าน้องหยกที่อายุ สิบห้า ปี หรือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอาชีวะราชภักดี ที่ขู่จัดการคุณสายน้ำตามสไตล์อาชีวะปะทะก่อนค่อยคุย นี่คือกลุ่มคนที่จะนำพาความรุนแรงความหวาดกลัวให้เข้ามาในสังคม
ท่านประธานครับ
เราไม่รู้
ประท้วงครับท่านประธานครับ
เชิญครับเอาเอาบอกว่าข้อไหนข้อไหนนะครับ
ครับท่านประธานครับผมเกชา ข้อหกสิบเก้าท่านครับ ต้องไปอภิปรายให้อยู่ในประเด็นครับท่านครับท่านออกนอกประเด็นไปเรื่อยนะครับท่านครับ ท่านวินิจฉัยด้วยครับท่านประธานครับ
ประเด็นไหนออกนอกประเด็นครับ
ท่านพูดไปถึงเรื่องการที่จะต้องไป มีการที่ไป มีทะเลาะเบาะแว้งกันข้างนอกนะครับมันมันไม่ได้เกี่ยวในประเด็นเลยครับท่านครับ
ท่านท่านประธานครับขออนุญาตให้ข้อมูลนิดเดียวได้ไหมครับ
อ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวผมวิวินิจฉัยนะครับ ยังพอไปได้เอาเชิญเชิญนะครับเอาละ
ขอบคุณครับ
นะครับอีกนิดเดียวครับ
ประเด็นก็คือมันยังมีความรุนแรงถ้อยคำอีกจำนวนมาก ที่ถูกเอื้อนเอ่ย ผ่านบุคคลสำคัญจำนวนมากแม้กระทั่งรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยท่านชาดาชัยเศรษฐ์ ที่พูดไปไกลถึงการเนรคุณแผ่นดิน การปลุกปั่นแบบนี้ ที่ผมพูดมาและอยู่ในยติที่ท่านฟังไม่จบเนี่ย เพราะว่าท่านกำลังปลุกปั่นให้สถานการณ์มันร้ายแรงเกินกว่าความเป็นจริงมาก แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรคือไหมรู้ไหมฮะ นอกจากสิ่งที่ท่านวิโรจน์ได้พูดไปแล้ว ว่ามีการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้ามาอยู่ในใจกลางปัญหาของความขัดแย้ง แต่ไอการปลุกปั่นแบบนี้มันกำลังทำให้คนทั้งสังคมเนี่ย ไม่รู้สึกปลอดภัยเลยฮะ แล้วท่านจะดีไซน์ท่านจะสร้าง มาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยอะไรในเมื่อสุดท้ายเนี่ย ผีที่ท่านสร้างขึ้นมามันมาจากพวกท่านเอง ท่านประธานครับ ถ้อยคำรุนแรงเหล่านี้ สุดท้ายมันนำไปสู่การข่มขู่ว่าจะโยนกลุ่มคนเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้ ลงจากสกายวอล์ก ถ้าวันหนึ่ง เราปล่อยให้สถานการณ์บานปลายต่อไปเรื่อยๆซึ่งผมในฐานะของสสคนหนึ่งที่พยายามดึงสติเนี่ย หากไม่มีการดึงสติกันเลย แล้วมันเกิดขึ้นจริง ใครจะรับผิดชอบ ดังนั้นครับท่านประธานครับ ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ ที่ส่งไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีไปถึงรัฐบาล สติครับ เพราะหากความรุนแรงมันเกิดขึ้น แล้ว สุดท้าย ผู้ที่ใช้ความรุนแรงซึ่งวันนี้รู้สึกว่าใช้ความรุนแรงโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเนี่ย คนเขาจะหาว่ารัฐบาล คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มคนเหล่านี้ อย่าให้ไปถึงจุดนั้นเลยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ